ปลูกข่าแดงน้อยมีกินมีใช้ตลอดปีและตลอดไปเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากช่องน้อยๆของเฮานำแหน่เด้อค่ะ สองมือทำเป็นการหัดทำคลิปเนาะค่ะ คลิปนี้จะมาเว้าถึงการปลูกข่าแดงให้มีกินมีใช้ตลอดปีและตลอดไป ข่าแดงตัวนี้เป็นข่าแดงน้อยสายพันธุ์พื้นบ้านเด้อ
ไป
ระยะเวลาการปลูกประมาณสี่เดือนเริ่มขุดหน่อได้
ค่ะ
ตอนนี้ข่าที่เฮาปลูกไว้อายุประมาณเดือนแล้วค่ะ
สิบ
เฮาขุดเริ่มขุดหน่อข่าตั้งแต่อายุสี่เดือน ข่าแดงเพิ่นมีลักษณะเด่นก็คือออกหน่อตลอดทั้งปีค่ะ หน่อเพิ่นจะดกค่ะ ดกมากด้วย
เราจะขุดอยู่อาทิตย์ละสองรอบถึงสามรอบ
ได้รอบละประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ตีเฉลี่ยไปก็จะตกประมาณอยู่ที่สัปดาห์ละสามร้อยบาทสำหรับข่าสี่แถวของเรา
ปลูกแบบใด แต่งกอแบบใด ขึ้นน้ำแบบใด ข่าคือออกหน่อดีแท้ อันนี้คือการแต่งกอของเรา เราจะบ่ใช้วิธีตัดเนาะค่ะ
เราจะใช้วิธีดึงต้นแก่ของเพิ่นออกแบบนี้เพื่อกระตุ้นหัวของเพิ่นให้แตกหน่อดีเนาะค่ะ เมื่อกอเพิ่นโล่งเพิ่นโปร่งหน่อเพิ่นก็จะสามารถขึ้นมาได้แบบนี้เลยค่ะ แดงจึ่งครึ่งมีแต่แนวเดียวค่ะ สำหรับการไว้ต้นแม่เราบ่ต้องไว้หลายค่ะ หนึ่งกอเราจะไว้ประมาณแปดต้นถึงสิบสองต้นประมาณนี้ค่ะ หน่อเพิ่นก็จะดกดีค่ะ
การให้น้ำให้ปุ๋ยให้แบบใด
สำหรับการให้น้ำเราจะใช้ระบบสายน้ำหยดเนาะค่ะ จะให้น้ำสัปดาห์ละสองเทื่อ
ส่วนปุ๋ยเราจะให้เป็นปุ๋ยคอก
ปุ๋ยคอกนี่ก็จะให้ประมาณเดือนละหนึ่งเทื่อ
ปุ๋ยเคมีใส่บ่ สำหรับปุ๋ยเคมีเราก็จะใส่อยู่ประมาณสองเดือนเทื่อหนึ่ง เราจะบ่เน้นปุ๋ยเคมีค่ะ เราจะเน้นปุ๋ยคอกเป็นเดือนละเทื่อพอ
คลุมฟางเพื่ออิหยังบ่ให้หน้าดินเพิ่นแห้งค่ะ
เพื่อ
เก็บความชุ่มชื้นได้ดีเนาะ
ถ้ามีแกลบก็ยิ่งดีค่ะ ถ้าเรามีแกลบมาลงนี่ดินเราก็จะร่วนซุยกว่าฟางค่ะ
ถ้าว่าข่าแดงได้ขายดีเป็นหยังคือปลูกน้อยแท้ สำหรับแม่ค้าแล้วปลูกผักหลายชนิดเป็นทางเลือกหนึ่งคือกันค่ะ
อันนี้ เราเฮ็ดหลายบ่ได้ เพราะว่าเราเฮ็ดคนเดียว
ปลูกเอง ดูแลเอง เก็บขายเอง เลาะตามหมู่บ้าน สำหรับคลิปนี้พอไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทำการแต่งกอสางกอสางต้นแก่ออกให้เบิ่งเนาะค่ะ คอยติดตามแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ